ด่วนฝนตกหนักภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลอีสานกลางใต้ฝนตกหนัก 43 จังหวัดฝนแรงวันนี้ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พอลุงพิลาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ 6 กันยายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ แนวโน้มฝนในวันนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากสถานการณ์ในช่วงนี้ จากที่ด้านของบริเวณพื้นที่ ภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานทางตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้รวมถึงภาคเหนือตอนล่างในบางพื้นที่ ที่ยังคงรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม บางพื้นที่เมื่อวานนี้ก็เริ่มได้รับฝนนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง อาจจะมีฝนตกหนัก อาจจะมีฝนตกหนักมาก แต่ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ อย่างเช่นบริเวณพื้นที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจากที่ในปีนี้แล้งนะครับ ฝนตกน้อยมาก แทบจะไม่ตก หรือตกทีมาเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้ง ในด้านของฝนตกหนักนะครับ ไม่รับรวมในด้านของฝนลินๆปรอยๆเข้ามา ก็ทำให้เมื่อวานนี้ได้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้น จุดบริเวณพื้นที่เขตเทศบาลอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ 14:30 น.เมื่อวานนี้ 5 กันยายน 2568 ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย ท่วมเครื่องล้อรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้นะครับ รวมถึงพ่อค้าแม่ขายที่ตั้งร้านเตรียมที่จะขายของ ก็เกิดน้ำท่วมไปตามๆกัน อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่หาได้ยากบริเวณพื้นที่สารทางตอนล่างในปีนี้ ครั้งได้เลยของการตกหนัก แทบจะเป็นครั้งแรกของปีนะครับที่มีฝนตกหนักมากเช่นนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้น นอกจากพื้นที่ขุขันธ์ศรีสะเกษแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินเอง ที่บริเวณพื้นที่บ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมศรีสะเกษก็มีฝนตกเข้ามาเช่นกันนะครับ จากที่ฝนไม่ค่อยตก บางครั้งตกหนักแต่ไม่นาน บางครั้งตกนานแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่หนัก ซึ่งฝนตกหนักโดยส่วนใหญ่แล้วในปีนี้ ตกแทบจะเดือนละครั้งนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็มีการตกเข้ามา มีตกหนักสลับกับปานกลาง นานพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 13 นาฬิกา นับเวลารวมได้ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ ที่มีฝนตกหนักสลับกับฝนปานกลาง ก็ทำให้ด้านของฝนบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมิน เริ่มทำให้ในด้านของพืชผลทางการเกษตร ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะครับ แต่ถ้าไม่มีฝนตกเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ไปก็ไม่รู้ว่าน้ำที่มีตามในด้านของท้องทุ่งไร่ทุ่งนาจะลดลงอีกหรือไม่ถ้าฝนไม่มาอย่างต่อเนื่องนะครับวันเดียวก็น่าจะลดลงหมดเพราะในปีนี้ฝนตกหนักตกแรง มาน้อยมากเลยนะครับก็ยังไม่อิ่มน้ำดังนั้นถ้าไม่ตกหนักอย่างต่อเนื่องมาหลายวัน ก็น่าจะลดลงหมดนะครับในด้านของน้ำก็ต้องรอดูนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปว่าในด้านของฝนที่ตกจะมาหนักจะมาแรงจะมาต่อเนื่องเหมือนกับในทุกๆปีหรือไม่นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็มาหนักมาแรงครั้งเดียวหลังจากนั้นก็เป็นฝนปรอยๆเหมือนเดิมไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมแต่ในช่วงนี้ในด้านของแนวร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนก็ค่อยๆขยับเลื่อนลงมาเรื่อยๆปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคอีสานทางตอนล่างนะครับจึงทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังปานกลางปกคลุมทั้งทะเลอันดามันทั้งทะเลอ่าวไทยรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับดังนั้นจึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง และหนักมากบางพื้นที่บริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกโดยเฉพาะที่เน้นย้ำให้นะครับคือบริเวณนครนายกปราจีนบุรีและจังหวัดตราดบริเวณพื้นที่3จังหวัดดังกล่าวและบริเวณพื้นที่ตามภาคต่างๆที่แอดมินได้ไล่เลียงไปก็ขอให้เฝ้าระวังฝนตกหนักรวมถึงฝนตกหนักมากและปริมาณฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนนะคะมีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณ2เมตรและบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า2เมตรอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า2เมตรชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน 11 นาฬิกา 6 กันยายน ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลาง รวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง บ้านสวน 6.2 มิลลิเมตรหล่มสัก 5.6 หนองบัว 6.8 อุ้มผาง 4.7 ลานสัก 11.4 อุทัยธานี 10 บ้านไร่ 10 ทองผาภูมิ 5.3 ห้วยกระเจ้า 2 วงเวียนสาแก้ว 9.2 15 นาฬิกา 6 กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง อีสานตอนกลางถึงตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคกลาง บ้านสวน 4.3 มิลลิเมตร อุตรดิตถ์ 8.5 สวรรคโลก 7.2 บ้านนาตาโพ 8.6 สุโขทัย 6.2 กำแพงเพชร 8 บ้านคงวิไล 6.8 พิษณุโลก 5.1 พิจิตร 1.8 เพชรบูรณ์ 3.3 หนองไผ่ 7.3 ชัยภูมิ 10.7 บัวใหญ่ 7.4 หันคา 13.7 บ้านไร่ 11.7 ห้วยกระเจา 8 พระนครศรีอยุธยา 6.7 ปัตตานี 4.5 ยะลา 7 และนราธิวาส 14 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 6-7 กันยายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 33-36 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 31-34 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐมและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 31-34 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 30-34 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพปริมณฑลฝนร้อยละ 70 ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 40 ตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 28-32 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ